เฮ้ยหวัดดีพวกแกทำอะไรกันอยู่อ่ะ
นั่งหาวิชาไว้ลงทะเบียนเรียนกันอยู่แกหาไว้ยัง
ยังเลยลงทะเบียนเรียนวันไหนหรอ
พรุ่งนี้แล้วรีบๆหาเลยนะ เดี๋ยวจะลงทะเบียนเรียนไม่ทัน
ถูกต้องต้องรีบหาเลยนะ
ฮะพรุ่งนี้แล้วเหรอทำไมเราไม่รู้เนี่ย
แกต้องคอยเช็คทางเพจมหาลัยเองนะ
เดี๋ยวต้องลงวิชาอะไรบ้างอะ
เห็นไหมไม่เคยสนใจเลย เนี่ยเดี๋ยวฉันจะส่งให้นะ แต่แกต้องมาคอยเช็คเองว่าวิชาไหนมันว่างบ้าง เพราะว่ามันหลายแอปเกินแก
โอเคโอเคขอบใจมาก
เออไม่เป็นไร ไม่ได้นะ เฮ้ยทำไมฉันลงทะเบียนไม่ได้ ต้องพิมพ์แชทไปถามเลยสิ
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่การเปิดภาคเรียนใหม่ในภาคเรียนนี้นะครับ สำหรับวันนี้อาจารย์จะมาแนะนำเกี่ยวกับรายวิชานี้ วิชานี้เป็นวิชาที่เป็นการเรียนรู้ด้วยตนเอง ให้นิสิตเนี่ยเข้าไปดูใน ที เอส ยู for All นะครับผม โอเคแล้วก็มีข้อสงสัยตรงไหนก็ทักกันในไลน์กลุ่มได้
โอเคค่ะอาจารย์
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เฮ้ยพวกแกจ่ายค่าเทอมกันหรือยัง
ยังเลยอะยังไม่รู้ว่าต้องจ่ายทางไหน
พวกเราก็ยังไม่จ่ายเราหาช่องทางจ่ายไม่เจอ
รู้สึกว่ามันต้องจ่ายในเว็บไหม เราไปถามอาจารย์ดีหรือเปล่า
อืมไป
เฮ้ยแก เราอยากถอนวิชาเรียนอะเรากลัวไม่ไหว
เฮ้ยเหมือนกันเหมือนกัน
ว่าแต่เรายังไงวะ
มาเลยจะรู้ปะ
แกต้องเข้าไปถอนใน ที เอส ยู เอ็ม อะ
อ๋อ
โอเคโอเคเข้าใจแล้วนะเดี๋ยวเราจะ
พวกแกพวกแกที่อาจารย์สั่งงานเมื่อกี้ต้องส่งทางไหนหรอ
ใน ที เอส ยู มุกอ่ะ
อ๋อ เว็บที่ต้องเรียนน่ะเหรอ
อ้าวนะคนละเว็บกัน
ฮะอะไรเนี่ย เว็บมหาลัยมีเยอะแยะไปหมดฉันสับสนหมดแล้ว
สับสนใช่ไหมทำไมไม่โหลดแอปนี้มาใช้กันล่ะ
ที เอส ยู Register แอปที่จะรวบรวมฟังก์ชันที่หลากหลาย เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่นิสิตมหาวิทยาลัยทักษิณไม่ว่าจะเป็นข้อมูลส่วนตัว การลงทะเบียนเรียน พร้อมแสดงจำนวนที่นั่งว่าง และการล็อกคิว โดยจะมีการแจ้งเตือนให้ทราบแบบเรียลไทม์ประกาศสำคัญต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับนิสิต การชำระค่าเทอม ปรึกษากับอาจารย์ที่ปรึกษา แสดงเกรดเฉลี่ยสะสม นอกจากนี้ยังรวบรวมเว็บไซต์ต่างๆ ของมหาวิทยาลัยไว้ในตัวแอป ไม่ว่าจะเป็น ที เอส ยู MOOCs for All ช่องทางศึกษาด้วยตัวเอง TSU MOOCs ช่องทางการมอบหมายงานและส่งงาน การลงทะเบียนสมัครกิจกรรมเก็บชั่วโมง และเว็บไซต์อื่น ๆ อีกมากมายที่จะนำมารวบรวมไว้ใน TSU register เพื่อตัดปัญหาการลงทะเบียนเรียนไม่ทัน หาเว็บไซต์ไม่เจอ หรือใช้เว็บไซต์ไม่ถูกต้องกับความต้องการ และยังอำนวยความสะดวก แถมรวดเร็วสำหรับนิสิต นอกจากนี้ยังสามารถแก้ปัญหาความสับสนในการเลือกใช้เว็บไซต์ของนิสิตมหาวิทยาลัยทักษิณอีกด้วย
สวัสดีครับไม่ทราบว่าชื่ออะไรครับ
อ่าสวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุดามาศภูมิภาคค่ะ ชั้นปีที่หนึ่งอ่าสสวภาษาไทยค่ะ
ครับเพื่อนคิดว่าเอ่อปัญหาการลงทะเบียนเรียนที่แบบว่าลงไม่ทันแล้วก็เว็บไซต์ของมหาลัยที่มีเยอะมีปัญหาเป็นปัญหาอะไรต่อเพื่อนบ้างครับ
ก็จะส่งในช่วงแรกๆค่ะที่ลงวิชาก็จะลงวิชาที่เลือกไว้แบบว่าทำตารางไว้ไม่ทัน เพราะว่า sec เนี่ยมีน้อย แล้วก็เหมือนแย่งกันจนเว็บล่มเพราะว่าเด็กประมาณห้าพันคนแล้วก็แบบลงได้วิชานึงแล้วก็เด้งออกวิชานึงแล้วก็เด้งออกอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ก็เลยลงแบบวิชาที่ fix ไว้ไม่ทันเหมือนกัน
ครับแล้วเรื่องปัญหาของเว็บไซต์มหาลัยที่ว่ามีเยอะแยะจนทำให้เกิดการสับสนอะไรอย่างนี้มีบ้างไหมครับ
ก็มีค่ะบางทีก็แบบบางทีดูเกรดอีกเว็บนึงแล้วก็ดูผลการเรียนอีกเว็บนึงอะไรเงี้ยค่ะมันก็ งงนิดนึงว่าเออต้องไปดูตรงไหนอะไรเงี้ยค่ะติดตามแต่ว่าต้องต้องศึกษาเยอะๆอะไรเงี้ยต้องถามรุ่นพี่อะไรเงี้ยค่ะ
ครับแล้วถ้าเกิดมีการสร้างแอปที่เป็นการรวบรวมเว็บไซต์ของมหาลัยแล้วก็เป็นการลงทะเบียนเรียนมีการแจ้งเตือนอะไรทุกอย่างไว้ในนั้นคิดว่ามันจะ เอ่อส่งผลยังไงต่อเราบ้างครับ
ก็น่าจะส่งผลดีค่ะเพราะว่าเหมือนว่าระบบหลายๆอย่างก็จะส่งถึงเราโดยตรงแล้วก็เราเนี่ยไม่ต้องแบบไปหาว่าเอออยู่ตรงไหนอยู่ส่วนไหนของเว็บไหนอะไรแบบเนี้ยค่ะก็แบบว่าทีเดียวจบแล้วก็ส่งหาเราเลยเราก็ได้รู้ว่าอ่ะตรงนี้ดูเกรดตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับผมพิทักษ์บุญเกิดสสวภาษาไทยปีหนึ่งครับ
ปัญหาที่เพื่อนพบเกี่ยวกับการลงทะเบียนเรียนมีอะไรบ้างคะ
ก็สำหรับเด็กใหม่นะครับก็จะมีปัญหาเรื่องข้อมูลว่าแบบว่าเราจะลงทะเบียนยังไงอะไรแบบนี้มันค่อนข้างที่จะแบบมีความสับสนนิดหน่อยครับบางทีเนี่ยก็คือเราเนี่ยอยากจะลงวิชาที่ตัวเองชอบเป็นวิชาเสรีวิชาเลือกเนาะ ในส่วนเนี้ยบางทีเราเลือกไม่ทันเพราะว่าหนึ่งเลยก็คืออาจจะเป็นอินเทอร์เน็ตไม่ดีสองก็คือเราสับสนในในระบบต่างๆแล้วก็อาจจะแบบว่า ไม่รู้ถึงกระบวนการการเลือกที่ถูกต้องครับ
แล้วเพื่อนคิดว่ายังไงคะถ้าสมมติว่าวันหนึ่งเราทำแอปแอปขึ้นมาที่สามารถแบบแจ้ง ได้แบบ real time เลยว่า เออที่นั่งว่างหรือเปล่าวิชาอะไรว่างหรือว่าสามารถแบบค้นหาวิชาที่สนใจได้โดยง่ายโดยที่ว่าเราไม่ต้องไปทำหาเว็บ
อืมอันนี้ผมคิดว่าเป็นแนวคิดแล้วก็เป็น นวัตกรรมที่ดีนะครับเพราะเพราะว่ามันสามารถที่จะอ่าช่วยเด็ก สำหรับเด็กที่ไม่เคยรู้อะไรมาก่อนครับผมก็คือว่าเราเข้ามาใหม่ๆเราไม่รู้อะไรเลยมันสามารถที่จะช่วยให้เราลงเลือกวิชาได้ง่ายครับอย่างเช่นเราลงวิชาเสรีไม่ทันแบบนี้ถ้ามันมีเด้งแจ้งเตือนขึ้นมาว่า
ที่นั่งไหวว่างใช่ไหม
มีมีที่นั่งว่างที่นั่งว่างก็คือเราก็สามารถจะเลือกได้ว่าแบบเราจะเลือกที่นั่งว่างนี้หรือเปล่าใช่เราก็สามารถที่จะเข้าไปแย่งได้เลยครับ
อ่าขอบคุณค่ะ